ใช้ขนตา ใช้ข้อศอก ใช้นิ้วก้อย ใช้หน้าผากกดวันนี้นะคะ โซน B สวยๆ อยู่ที่ประมาณ สามศูนย์สามหก กดแล้วจูบแล้วก็ที่รัก เชิญทำกำไรได้เลยค่ะ โซน S ของเราประมาณ สี่สอง อย่างเงี้ย อิงก็มองว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่มันก็คือโซนโซน S นะ ถ้าน้องจะไปต่อก็ไปเจอกันค่ะ ห้าสองห้าห้า ก็กดเลยค่ะ